สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากัน วันนี้มากินข้าวผัดค่ะพี่น้องมาด้วยค่ะข้าวผัดฮ้อนๆข้าวผัดไข่ค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ร้อนๆรสแซ่บเลยค่ะ บีบมะนาวใส่ครึ่งซีกแซ่บๆค่ะ อร่อยมากค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆเหมือนกันนะคะเด้อ ฮ้อนๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ